บ่หล่นเดินบ่เป็นไง คือว่าน้ำมาเร็วนี่บ่เกินยี่สิบนาทีก็ถึง อันไปถึงปลายคลองเราถ้าบ่มีหม้องเปิดออกทั้งพุ่นมันน้ำก็เถิงมากครับผม
ครับ
นี่ผมเปิด
ครับ
เปิดประมาณสิบเส้นครับผมเนี่ย นี่ผมเปิดประมาณสิบเส้นเดียวผมเนี่ย
อืม โอ้ ปลูกพืชผักสวนครัวส่งตลาด
คือ ผมทั่วได้สบายเลยเหรอผม
ครับ
นะครับผมออนวิสารอาชีวะเจริญนะครับ ณวันนี้เนี่ยเราได้ทำการซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุด เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็มีการทำการทดสอบเครื่องสูบน้ำและระบบส่งน้ำนะครับตามความต้องการของราษฎรที่ร้องขอว่า ไม่สามารถรับน้ำได้ณผลทดสอบณเวลานี้เนี่ย สิบสองจุดสามศูนย์ นเนี่ย ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับน้ำสามารถ ส่งเข้าที่นาโดยธรรมชาติได้หรือระบบแรงโน้มถ่วงของโลกได้นะครับทุกหัวนะครับหรือบ้านเราเรียกว่า หัวหมูนะทุกหัวหมู สามถึงสี่หัวหมูที่มีปัญหาเนี่ย ตามผล ตามรูปที่เห็นนะครับ ก็หลังจากนี้ไปเนี่ยทางโครงการชลประทานร้อยเอ็ดก็จะ วางแผนจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อวางการส่งน้ำให้อย่างเป็น รูปธรรมนะครับแล้วก็จะทำหนังสือ หรือเอกสารเนี่ยส่งให้ทางท้องถิ่นเพื่อพิจารณาการรับมอบต่อไป ส่วนที่นาที่อยู่ถัดจากท่อส่งน้ำรับน้ำเข้าไปเนี่ยราษฎร ก็หากจะต้องการพัฒนาพื้นที่ของตัวเองอ่ะต้องมีความจำเป็นต้องทำการปรับระดับเพื่อให้มันรับน้ำจากต้นทางไปได้โดยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นและได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
ครับ
ย่านกล้องอยู่หันละ
ผมผมตามที่ผมมาเมื่อกี้ครับผม
ถ้าเข้าเดินอยู่ก็ถือว่าไม่นั่น
ถ้าคุณเปิดทางจะเปิดเมื่อกี้ครับ
ผมลองเบิ่ง เปิดเปิดออกนะ
อ่ะ
เปิดเลย เปิดตรงขาตัว
ค่ะวันนี้รู้สึกว่า หลังจากที่ ทาง เจ้าหน้าที่ที่ทำคลองส่งน้ำทำแล้ว ก็ทดลองใช้ก็รู้สึกว่า พอใจค่ะใช้ได้ค่ะใช้ได้ขึ้นมา เป็นความพอใจค่ะพอใจที่ได้ตรวจสอบแล้วคืออันนี้ปลายคลองก็ส่งน้ำได้แล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะทดลองตั้งแต่ปลายคลองขึ้นไปจนถึงต้นคลองค่ะถ้าปลายคลองใช้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผ่านค่ะ ถือว่าใช้ได้เป็นความพอใจของชาวบ้านค่ะ อยากฝากถึงชลประทานผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่ทำงานในส่วนนี้นะคะขอขอบคุณมากๆที่ที่ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวนาของเราได้รับอ่าคือได้รับ อะไรนะในการการช่วยเหลือนะคะตรงตรงส่วนน้ำเนี่ยได้เต็มที่ค่ะในฤดูการผลิตนี้ค่ะก็คือชาวนาเขาก็หวังค่ะหวังว่าจะใช้ได้ในฤดูการผลิตนี้ขอบพระคุณคณะตรวจสอบการทำงานเจ้าหน้าที่จากปปชจากส่วนกลางส่วน ผู้หลักผู้ใหญ่
มาธิการ
กรรมาธิการผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมตรวจสอบด้วยกันทีนี้งานก็ผ่านพ้นไปแล้วค่ะด้วยดีค่ะก็ได้รับความดูแลจากท่านนั่นแหละค่ะเป็นผู้พา ร่วมร่วมร่วมดูแลงานตรงนี้นะคะปัญหาต่างๆก็จบไปแล้วค่ะหลังจากที่ได้ทดลองปล่อยน้ำไว้วันนี้ค่ะ ปลายคลองก็ถือว่าประสบผลสำเร็จค่ะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะดีใจมาก เยี่ยม เยี่ยมค่ะ
โอเคไหมครับ
ขอบคุณชลประทานเลยครับ มาที่มาดูแลให้ประชาชนเกษตรกร ได้ลืมตาอ้าปากได้กับงานนี่แหละครับ สุดยอดอีหลีครับ ไปบ่เฮ็ดก็บ่มีแนวสิเว้าล่ะครับ มันสุดยอดครับ บ่ได้ความร่วมมือกับเกษตรกรอย่างดีดีเยี่ยมเลยครับ จังซี่เลยครับ
ครับ
น้ำเพียมพองไหลแล้ว พร้อมใช้
มีคลองน้ำมาผมก็คิดว่าสิปลูกบักพริก ช่วยเกษตรกรครับเพราะว่ามันน้ำมาฮอดแล้วครับนี่แต่ก่อนมันบ่มีกับบ่มีคลองก็มีปัญหาอยู่ครับก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้มันบ่มีน้ำครับ บาดนี้มีน้ำคลองมาดีใจหลายครับ ครับครับ